สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมวันนี้เป็นวางแผนเทรดประจำวันที่ สิบสอง เดือน สอง นะครับ ก็เริ่มจาก Euro USD เช่นเคยครับผม Euro USD ภาพรวมปัจจุบันเป็นอย่างไรนะครับ Euro USD ภาพรวมปัจจุบันเนี่ยก็เด้งขึ้นไปให้ sell เรียบร้อยนะครับ ตั้งแต่วันก่อนๆนู่นแล้วครับผมถ้าเกิดว่าใคร ที พี หนึ่งร้อย จุดเนี่ยกำไรไปแล้วนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยลงทุนยังไงครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม วันนี้เริ่มจาก time frame day ก่อนครับผม time frame day ครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือชน demand day แล้วก็ดีดกลับตัวขึ้นไปแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมปัจจุบันครับผมหากมันเด้งขึ้นไปนะครับหากมันเด้งขึ้นไปแบบนี้ ยังคงเป็น high ต่ำ low ต่ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นการเด้ง sell เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ สี่ ชั่วโมงว่าไงครับผม สี่ ชั่วโมงครับผมอ่ะ สี่ชั่วโมงครับผมภาพรวมปัจจุบันยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแต่ อี เอ็ม เอ อ่าหนึ่งร้อยครับผมแต่ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย แต่ อี เอ็ม เอ สองร้อย แบบนี้นะครับ เราก็จะหาจังหวะในการ sell อยู่ดี แล้วแล้วถ้าเกิดว่าจะ buy สวน trend ล่ะ buy ยังไง ถ้าเกิดว่าจะ buy สวน trend นะครับ รอให้มันเด้งกลับมาด้านล่างแบบนี้ ครับรอให้มันเด้งกลับมาด้านล่างแบบนี้เนี่ยเด้งกลับมาด้านล่าง อย่างน้อยก็ต้องเป็นสัก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ หกศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะเป็นโซน buy อย่างน้อยก็ต้อง buy โซนนี้ หรือไม่ก็ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ศูนย์เจ็ด อ่า ห้าศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ หกศูนย์ศูนย์ ถึง ห้าศูนย์ศูนย์ ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงของการ buy นะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมปัจจุบันถ้ามันอยู่ด้านบนหรือว่าซีกบนแบบเนี้ยเราจะหาจังหวะในการ sell ในส่วนของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงครับผม ถ้าเกิดว่ามันนะครับวกกลับลงมาต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ก็คือแบบ เด้งกลับแบบนี้แล้วก็ทุบแบบนี้นะครับผมเราจะหาจังหวะในการ sell อยู่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพรวมปัจจุบันเนี่ยนะครับ ย้ำก่อนนะครับผมว่าถ้าสามารถทุบแบบนี้ได้นะครับผมเนี่ย ถ้าสามารถ ทุบแบบนี้ได้ ย้อนกลับขึ้นมาแบบนี้ ค่อย sell แต่ถ้าเกิดว่าทุบไม่ได้แบบนี้ครับผมยังไม่ต้องเล่น sell อย่างน้อยก็เออตี ตีเส้น trend line ไว้ได้ครับผมตรงนี้ตีเส้น trend line ไว้ได้ แล้วก็ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ามันเบรกลงแล้ว retest แบบนี้ค่อย sell ก็ได้ครับผมสำหรับ วันนี้นะครับ ส่วน buy เนี่ย buy โซนไหนล่ะถ้า buy เนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าต้องเป็นโซนประมาณนี้ถึงจะหาจังหวะในการ buy ก็คือประมาณสัก หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ ถ้าจะ buy เนี่ยมา buy โซนนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยมองว่ายังคงเล่นหน้า sell เหมือนเดิมเพราะว่าโครงสร้างราคาไม่เปลี่ยนจะกลับไปเล่นหน้า buy ก็ต่อเมื่อนู่นมันเบรกนู่นได้ ผมก็จะกลับไปเล่นหน้า buy ประมาณนี้ นะครับ วันนี้ยังคงเล่น sell เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ Euro USD นะครับ ส่วนทองคำเป็นอย่างไร ทองคำนะครับ ภาพรวมใหญ่ยก high ยก low แต่ว่าภาพเล็กนะครับ ก้อนนี้เป็น sideway นะครับ เมื่อเป็น sideway แบบนี้ครับผมเด้งขึ้นด้านบน sell เด้งลงด้านล่าง buy สี่ชั่วโมงว่าอย่างไรแน่นอนครับผมสี่ชั่วโมงนะครับผม ก็บอกเหมือนเดิมครับผมว่า ลงมาก็ buy เด้งขึ้นไปก็ sell นะครับ ซึ่งแผนจากวันก่อนๆนู่นน่ะก็กำไรไปเต็มๆนะครับ แผนจากวันก่อนก็คือกำไรไปเต็มๆเลยนะครับผมก็ยินดีด้วยครับสำหรับคนที่ได้กำไรส่วนวันนี้ก็ยังคงเป็นนะครับ เด้งขึ้นนะครับ เด้งขึ้นแล้ว sell อยู่ดีนะครับยังคงเป็นเด้งขึ้นแล้ว sell ครับผมอย่างน้อยก็ต้องเป็นโซนเนี่ยถ้าจะ sell เนี่ย ต้องประมาณสัก สองพันสามสิบเจ็ด ประมาณนี้ครับสองพันสามสิบเจ็ด เนี่ยได้อยู่นะครับ ส่วนนะโซน buy เนี่ยโซน buy เนี่ยถ้าเป็นผมรอ buy นะผมจะรอ buy สัก สองพันสิบห้า ประมาณนี้ครับผมในการรอ buy นะครับดังนั้นเนี่ยทองคำครับผมเด้งขึ้น sell เด้งลงก็ buy นะครับ